สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับเป็น พระส่งประกวดนะครับหมายเลขที่37นะครับซึ่งพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จดำนะครับแล้วก็เป็นดำแบบกลุ่มแม่พิมพ์เผาด้วยนะครับดำนี่จะมีหลายดำนะครับแล้วก็เนื้อหาสาระเนี่ยเดี๋ยวชมนะเพราะพระที่ออกคลิปประกวดทั้งหมดเนี่ยคือพระที่ผ่านมาตรฐาน PSDA ทั้งหมดแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับผม นะครับก็ เราชมนะครับเนี่ยขาวนะครับจะต่างกับองค์ที่36นะเพราะว่า ผิวเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะผงเกสรนะครับแต่ว่าเป็นเริ่มปูนเปลือกหอยเนี่ยขึ้นมานะครับก็จะมีสีขาวขึ้นมาด้วยนะครับโดยพระนะครับใบหน้าเนี่ยเป็นลักษณะนะครับ เกือบจะวงรีนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ ซุ้มเนี่ยนะครับไม่สมมาตรนะครับนี่คือพระกลุ่มพิมพ์สุโขทัยนะครับ ฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรงนะครับอันนี้เฉียงขึ้นห้องรางน้ำนะครับ และนี่ก็เป็นกรอบกระจกนะครับตัดลงมาอยู่ในสัดส่วน Golden Ratio สำหรับท่านที่เพิ่งมาชมนะครับนี่เป็นคลิปประกวดเพราะนั้นผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องตรวจนะครับแต่ทั้งหมดผ่านมาตรฐานมาแล้วเราดูความสวยงามและพุทธศิลป์นะครับอันนี้ พอมาส่องดูนะครับเราจะพบว่าพระนะครับ มีลักษณะเนี่ยพระพิมพ์สุโขทัยไหมฮะ อกผายนะครับ แข้งสันชัดเจนนะครับนี่เป็นชายจีวรนะครับ เกศทะลุซุ้ม ด้านฐานนะมีตัวเลขด้วยนะครับ เป็น2404นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปอธิบายประวัตินะครับว่าทำไม ถึงมีตัวเลขนี้เกิดขึ้นนะครับส่วนเนื้อเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นเนื้อ พระสมเด็จเก่าที่จะออกขาวเหลืองนะครับจะมีอยู่ ถ้าเป็นดินสอก็จะขาวเลยนะครับนี่คือแยกกันนะครับ ด้านหลังนะครับ มีกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กอยู่เยอะมากนะครับ ซึ่งมีสนิมแร่ซึ่งสนิมแร่เนี่ยเราตรวจได้นะครับ แล้วก็ถ้าขาวๆเลยก็จะเป็นเนื้อดินสอนะครับเดี๋ยวชมกล้องกำลังสูงครับ นะครับองค์นี้เราดูเนี่ยจะพบว่าเจอสนิมแร่ในทั้งองค์นะครับ จุดหนึ่งที่จะจุดสังเกตก็จะมีลักษณะเป็นดอกแร่นะครับเป็นดอกแร่ซึ่งเวลาสแกนเนี่ยเราจะไม่พบ ในส่วนของ เหล็กอย่างเดียวนะจะมีแร่อื่นด้วยนะครับ ผิวพระเนี่ยเป็นลักษณะแห้งนะครับถามว่ามีความมันวาวไหมนะมีฮะแต่พระเนี่ยแห้งนะครับเราจะไม่เจอผลึกที่เป็นลักษณะฟิล์มมันวาวที่ชัดมากนะครับแต่มีบ้างนะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละเนื้อนะครับจะมีความพิเศษที่แตกต่างกันเราจะเอาเนื้อหนึ่งเนี่ยไปวัดกับอีกเนื้อหนึ่งนี่ไม่ได้นะครับ ผิวนะครับก็จะเหมือนโคกหินนะครับแต่ว่าความมันเนี่ยน้อยนะครับแล้วก็มีรัตนชาติที่เป็นกลุ่มหินดินหยกเขียวฟ้าก็มีนะครับแล้วก็เป็นเนื้อที่เป็นพระสมเด็จเก่าก็มีนะครับที่จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับเนี่ย จะมีอยู่ด้านข้างชัดเจนถ้าขาวเลยก็เป็นเนื้อผงวิเศษนะครับ และนี่เราจะเห็นดอกแร่เนี่ยอยู่ทั้งองค์นะครับ เป็นดอกแร่เหล็กนะครับ อันนี้เป็น เนื้อเขียวนะครับหินดินหยกเขียวแล้วก็ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนเนื้อเก่านะครับนะครับ เห็นไหมครับเป็นขาวเงาแล้วก็ออกสีเหลืองที่เป็นกลุ่มที่เป็นว่านด้วย นะครับ ที่ปนกันอยู่นะครับแล้วก็ บริเวณนะครับเนี่ยเราจะเจอแร่เหล็กเยอะมากนะครับมวลสารอื่นอีกมากมายนะครับ ด้านหลังจะชัดมากนะก็คือ มีที่ขาวก็มีขาวเหลืองก็มีนะครับจะอยู่ เป็นลายเป็นดาวเลยนะครับ แล้วก็มีแร่เหล็กที่เป็นพวกกลุ่มเหล็กเงินยวงด้วยนะครับบริเวณนี้นะครับให้ดู แล้วเนี่ย พระหนึ่งองค์นะครับมีรายละเอียดที่เยอะมากนะครับเห็นไหมนี่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มสนิมแร่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แร่เนี่ย ก้อนสีดำนะครับแต่มีสนิมแร่ออกมาส่วนตรงนี้เป็นพระซุ้มกอนะครับแยกกันนะครับเป็นสีน้ำตาลเนี่ยแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่พระซุ้มกอนะครับก็คือเป็นเนื้อดินเผามัน เงานะครับ องค์ที่37นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีความสวยงามครับเป็นกลุ่มพระเนื้อดำพระเนื้อดำก็ไปประกวดอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคลิปทุกคลิปนะครับก็จะเป็น memory นะครับเป็นประวัติศาสตร์ของพระองค์นั้นๆของเจ้าของพระองค์นั้นๆด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับ แชร์กดไลค์กดวิวกดโหวตเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ